โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles ครับ ผมได้ซื้อตัวละครมาเพิ่มครับ บวกกับคอมครับ Very Hard คือว่าผมจะจำปุ่มกดได้หรือเปล่า เห็นไหม มันมีช่องเพิ่มเข้ามา มันมีให้ซื้อครับ อันนี้เป็นพวกอสูรพี่น้องนะผมว่านะ ส่วนอันนี้ใครวะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่ผมซื้อมาแค่อุซุยครับ มีเงินซื้อแค่อุซุยครับ เอาอุซุยไปสู้กับใครดีครับ อุซุยตัวเนี้ย สู้กับเราอสูรไหมปะ แล้ว support เหรอทันจิโร่ support คือทันจิโร่อะนะ
日の神神楽なら勝てるかもしれない。
ปะ สู้กับเจ้าหมัด เจ้าอสูรหมัด อสูรโอ้ยอสูรนี้ก็มี อสูรพวกนี้อุซุยไม่ได้สู้นะ แต่ ไปสู้กับ
戦いの時だ。
แรนดอมฉาก นี่สู้กับเสาหลักเสียงใช่ไหมอุซุยมันเสาหลักเสียงป่ะเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้เฮ้อทันจิโร่มาช่วยหน่อย คนกำลังคุย ไม่ให้คุยเลยเหรอ เฮ้อ บล็อกไงวะ อ่ะบล็อกไว้ก่อนมาฟันธรรมดาดู เยี่ยมเกรียมสุดๆถอยถอยถอย ป้องกัน เตะยอดหน้าโอ้โหเตะไม่เอาไม่อยู่ทันจิโร่มาช่วยหน่อย มา ป้องกัน ขัดขา ตีไง เอาไปกระบวนท่าที่5ครับกระบวนท่าที่4ยังไม่ติดกระบวนท่าที่4ต้องยืนเฉยๆทันจิโร่เฮ้อไม่ทันแล้วท่าไม้ตายดีกว่า นี่แน่ท่าไม้ตายเอาไปเลย สติงอะไรวะเนี่ย พินาศอย่างมีสไตล์ เป็นไงล่ะ อุซุยบอกว่าการเปิดตัวของเขาต้องฉูดฉาดนะครับทุกคน <laughs> ผมจำได้ เอามากระบวนท่าที่4ตั้งรับเอาไม่ติด เก่งเกินไปแล้ว ป้องกันขัดขาไม่ได้เว้ยเฮ้ย ทันจิโร่ รัวหมัด ไม่ได้เล่นนาน ก็แค่ลืมปุ่มนิดเดียวทำเป็นเหลิงนี่แน่ต่อเนื่อง เอาไปเลย นี่แน่ฝันต่อเนื่อง ป้องกันเตะตัดขา นี่แน่ มาป้องกันโอ้โหป้องกันไม่ได้หยุด หยุด เดี๋ยวรอก่อนใจเย็น พุ่งเข้าใส่ รูปแบบที่หนึ่งมันมีรูปแบบที่หนึ่งนะ เอาไปไกลๆก่อน รูปแบบที่หนึ่งนะ skill ทางซ้ายมือนะ รูปแบบที่หนึ่ง กดผิดไปกดทันจิโร่ออกมา กระบวนท่าที่หนึ่งมาดูโอ๊ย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  ยังไม่ทันได้รูปแบบที่กระบวนท่าที่หนึ่งเลยติดแล้วติดแล้ว เอาไปเลยเสียงคำราม รูปแบบที่หนึ่งครับมันคือเสียงคำรามครับ นี่ไงฝันต่อเนื่อง รูปแบบที่สี่ รูปแบบที่ห้า เอาไปกิน เตะยอดหน้าอีก ตีไงมา ต่อยหมัดเหรอโดยอีโต้มา โดยอีโต้ของข้าหน่อยมา โคไซ เตะยอดหน้าไม่โดน เฮ้อเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวอันตินะอันติจบเกมกัน เดี๋ยวก่อนใจเย็น อันติ2เวล2ด้วย อันติเวล2ด้วยอันติเอ้ามัวแต่นี่โอ้มันต่อยเลยได้เลือดเว้ย เลือดมันขึ้นเลยเห็นไหม เลือดมันขึ้นเลย มานี่เลย มานี่เอาเลือดคืนมา มารอ ท่าไม้ตาย ท่าไม้ตาย เอาไปเลย พินาศยังมีสไตล์เป็นไงล่ะ ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งเทศกาลเทพเจ้าแห่งชูชาติอะไรวะเทพเจ้าแห่งความชูชาติว้า ทัศซีอย่างเท่นี่เย่โอ้เย่ แค่อสูรธรรมดาสู้ได้อยู่แล้ว พูดอะไรวะ <laughs> สนุกสนุก คราวนี้ ผมจะเอาไปสู้กับใครครับ เราจะไม่ตัวสำรองมาครับ นี่สู้กับไอตัวอสูรทำฝันหลับทำฝันหลับ <laughs> ทำหลับอสูรทำหลับ
悪夢に歪む顔を見せておくれ。
ไปเลย เวลาสู้กับอสูรจะสู้ตัว1-1ครับ แรนดอมฉาก ถ้าสู้กับพวกทันจิโร่ต้องเป็น2-2ป้องกัน ทีบหมาอสูรฝันหลับเหรออสูรฝันหลับ เอาไปกระบวนท่าที่5รูปแบบที่5รูปแบบที่4เตะยอดหน้าตาม แล้วรูปแบบที่4ต่อ โอ้โหสุดยอด ฮึซึบ ผมชอบอ่ะ มันโหดนะเว้ยเนี่ยดูดิ งัดขึ้นฟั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 นแล้วก็กดงัดขึ้นได้ นี่ไง เอาไปเลยรูปแบบที่สี่
攻撃を続けてください。
เสียงโน้ตของข้าจะคำรามดังกึกก้อง เอากดผิด ไม่หรอกเฮ้ยตัวนี้ง่ายว่ะตัวนี้ง่ายกว่าตัวเมื่อกี้กะ เนี่ยถ้าเราใช้แต่ท่าเนี้ยแต่ว่ามันก็มีเวลาโหลดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าโหลดเห็นไหมโหลดปานอยู่หลอดสีฟ้าข้างบนอะโหลดปาน ป้องกันเหรอ ป้องกัน นี่แน่ป้องกัน ป้องกันบ้างอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลือก่อนดิ เฮ้ย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ถ้าไม้ตายยังมีสไตล์ของเราดู เลเวล2ด้วย ง่ายกว่าตัวเนี้ย พินาศยังมีสไตล์ไง2ฝั่งนู้นยังไม่ชนะก็แสดงว่า อ๋อได้3ตาครับ ฮึซุบนี่เคาน์เตอร์นี่ไงเคาน์เตอร์ก็ได้ นี่เป็นไงปาลูกระเบิดเนี่ยเคาน์เตอร์แต่ว่ามันกดยากนิดนึง เตะตัดขาตีเอาไปเลย ตีนะ ป้องกันเข้ามาแล้วเตะยอดหน้าไม่ทัน กระบวนท่าที่4เอาไปเลยไอ้อันนี้5 4ต้องยืนเฉยๆนี่นะ1 2มันเรียกว่ากระบวนท่าหรือเรียกรูปแบบวะผมจำไม่ได้ว่ะ รูปแบบที่1กระบวนท่าที่1รูปแบบที่1เนี่ย ตีรูปแบบที่1ของเราอ้าว ลองแปลงร่าง ไม่ได้แปลงร่างแล้วระเบิดปาน ฟันแล้วมันสวยดีนะ เห็นไหมฟันแล้วมันสวยดีแล้วถ้าใช้ท่า ตอนใช้ท่าระเบิดปานแล้วตอนใช้ท่าเป็นไงวะ นี่โอ้โหก็สวยเข้าไปอีก ดูดิ
攻撃を続けてください。
skill ทางซ้ายมือคือระเบิดปานนะ แต่ ulti มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยตัวนี้ง่ายว่ะ ง่ายเกิน หรือเพราะอุซุยมันเก่งวะ ผมจะลองกี่ทีดี ลองอสูรกี่ตัวดีคราวนี้อสูรแมงมุมครับที่มันเคยคู่กับทันจิโร่อะ อ้าวห้ามสู้กับอสูรแมงมุมเหรอ อ๋อต้องเรียกตัว support ก่อน
父さんが教えてくれた呼吸を使うんだ。
ตัว support ห้ามเป็นอสูรว่ะ
遊んであげる。
แรนดอมฉาก ไหน ป้องกัน นี่ไง เฮ้ย นี่ very hard จริงดิ นี่ very hard จริงดิ เอาไปเลยกระบวนท่าอุ้ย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 ได้โหด ได้โหด ต่อเนื่อง โอเค ระเบิดยังมีสไตล์เป็นไงล่ะ การต่อสู้ข้ามันต้อง สูตรศาสตร์สูตรศาสตร์ ป้องกันเหรอ ขึ้นไปข้างบน แล้วข้าจะตามไป เป็นไงล่ะ เข้ามาเลยข้าจะเก็บเลเวล เก็บ skill ไว้ให้เจ้า เตะตัดขา skill มันจะเก็บนะ เก็บ มา เอาระเบิดไปกิน เอาไปอีก เอาไม่ติด เอาระเบิดไปกิน แปลงร่างเหรอ แปลงร่างเหรอ ฮึซึบ ต้องบอกกระบวนท่าดิเนอะ แล้วถ้า นี่ไง เอ้ย ถ้าเรากระโดดก็ใช้ท่าได้นี่หว่า นี่ ใช้ได้เหมือนกัน ป้องกันยังไง ผมจำไม่ได้ว่าเคาน์เตอร์อะ ต้องกดหน้าแล้วกดป้องกันใช่ไหมอย่างเงี้ย เอาละ มากระบวนท่าที่หนึ่ง นี่ มาดูกระบวนท่านี้จะเป็นยังไง รูปแบบที่หนึ่ง เสียงคำราม รูปแบบที่สอง สองบอกว่าไม่สองว่ะ เดี๋ยวลองระเบิดดูนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ย นี่ไง ฉันจะใช้เสียงโน้ตของฉันเพื่อจัดการนาย เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ยยังไม่ได้โชว์เลย โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่ได้โชว์แล้ว หมดแล้ว ไม่ได้โชว์แล้ว อะไรวะ เอาไปเลย ไม้ตายหมดเอ้ย ไม้ตายหมด ทันจิโร่มาช่วยหน่อยดิ นี่ เอาไปเลย โอ้จะตาย อสูรแบงโกง แม่งชนะเลยอ่ะ มันตีเราแล้วเลือดมันขึ้นฮึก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 เลย ข้าแค่จะเทสท่าแป๊บๆ ที่จริงอ่ะข้าฟันเจ้าแป๊บเดียวเจ้าก็ตายแล้ว บุ้ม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  ที่มันระเบิดเพราะอะไรมะ มันปานี่ไปด้วย ปาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดิน เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะ ดินปืน ทันจิโร่มาช่วยหน่อยสิ เอาไปเลยดิไอ้ นี่ ฟันต่อได้ เตะขึ้นต่อเนื่อง ไม่โดนครับ มันลวกไปข้างล่างครับ ป้องกันเตะตัดขา ไม่โดนโดนใยแมงมุม
合図をください。
มาดิ
動けますから。
พุ่งเข้าใส่ พุ่งเข้าใส่เหรอ เสียงฟันต่อเนื่องเสียงคำราม ลบ ป้องกัน ไม่ตายได้แล้วที่จริง ป้องกัน นี่แน่ ทะลวงเกาะ ไม่ตายเลยไปลุยซิง เลเวล2ด้วยรุนแรง ไอ้สติงอะไรเนี่ยสติงผมไม่รู้ เอาไปพินาศยังมีสไตล์ วิชาโน้ตดนตรีของข้า อ๋อยังไม่มี cutscene ครับ cutscene จะเป็นฉากสุดท้าย ฉากที่3ถ้าเตะยอดหน้าขึ้นไป ไม่ค่อยได้ใช้เลย เป็นยังไงล่ะ ป้องกัน ว่าไงครับ แล้วก่อนแล้วมันหลบไงวะ เฮ้ยซุป ไม่โดนจ้า อ้าวทำไมล้มวะ ป้องกัน ป้องกัน แดงแล้วป้องกันไม่อยู่แล้วต้องบวกเดียวแล้ว คือถ้ามันล้มมัน skill ไม่โดนว่ะ ป้องกันกูป้องกันเราแดงแล้ว เฮ้ยลบ อะไรครับ เอา skill ผมไป ลาก่อนอูเลยไม่ได้ ulti จบ cutscene สวยๆเลย เฮ้ยโหดว่ะ หรือผมเล่นเก่งวะ <laughs> ขี้ปากเหรอขี้ปากอะพี่ ใหม่ตัวต่อไป แต่จะว่าไปผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ สู้กับอสูร อสูรพวกนี้มันก็ นี่ดีกว่า สู้กับกิยูดีกว่า ชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว นี่ดีกว่า ปานน้ำ
検証させてもらいますね。
ปานน้ำแล้วก็ปานพิษจ้ะ ไหน ประเดิม ปานเสียงกับปานน้ำเหรอใช้เสียงว่ะไม่ใช่ลมใช่ไหม น่าจะเสียงแหละ ชอบการฉูดฉาดเป็นชีวิตจิตใจ อะไรครับ ไม่เตะเลยดิเดินเข้ามา พุ่งเข้าใจ เอาขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปตาม มันไงล่ะ วิ่งเข้ามาก็โดน ฝันต่อเนื่อง
ますよ。頑張ってくださ
ฟันต่อเนื่อง ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก จบด้วยไม้ตาย เอาไปเลย สติงโฮโซ พินาศยังมีสไตล์ โอเค ผมว่าถ้าซื้ออสูรที่2ตัวมาน่าจะมันกว่านี้นะ เสียดายไม่ได้ซื้ออสูรมาไง
私がやりましょう。
พาอุ้ยโดนจนได้เอ้ยเจ้าผีเสื้อ ผีเสื้อเหรอ เป็นไงล่ะครับ
いつでも代わってあげますよ。
ป้องกันเตะยอดหน้าเอาเฮือตาม
少しまずいです。
ต่อเนื่องเป็นไง ป้องกัน เฮือ โดนแล้วโดนกลับแล้วแล้วโดนแรงด้วย โบ๊ะ
息が乱れてますよ。
ช่วยเหรอช่วยเพื่อนเหรอ ฮึซึบ กระบวนท่าที่หนึ่ง รูปแบบระเบิดเสียงคำราม
すごい。
ติดแล้ว ฮึซึบ ไง รูปแบบระเบิดเสียงคำราม สุดท้ายใช่ไหมอยากตายแบบไหนว่ามา มังกรวาลีเหรอทำอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าจะระเบิดทิ้งให้หมด เป็นลินจานะอุซุยมันเป็นแนวลินจานะครับใครได้ดูอนิเมะการ์ตูนมาก็น่าจะรู้ป้องกัน เตะตัดขา มันแนวลินจานะครับ ไหน เข้ามาก็เตะยอดหน้าตาม ด้วยระบำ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 เสียง เฮ้ยซึบ ป้องกัน ไม่โดน ไม่โดน ลาก่อนถ้าหมายตาย จบแล้ว กิยูจบแล้ว พินาศยังมีสไตล์ยูฮู ฉันเป็นเทพแห่งการเทศกาล เทพเจ้าแห่งสีชูชาติอะไรไม่รู้
勝負あり。そこまで。
เอาละครับวันนี้ก็ครบแล้วเนอะ1 2 3 4 4ทีอ่ะเอา5เหรอ สู้กับใครดีสู้กับเสาหลักเพลิง ตาสุดท้ายสู้กับเสาหลักเพลิงนี่พยายามสู้เพื่อดู skill นะ นี่ก็ใช้หมดทุก skill แล้วนะ เคาน์เตอร์ ทุกเคาน์เตอร์ทุกตัวก็คล้ายๆกันเอาทันจิโร่ไป
父さんが教えてくれた呼吸を使うんだ。
นะ เอากดผิดนี่หว่า ทันจิโร่นะสู้กับเสาหลักเพลิงครับ
父さんが教えてくれた呼吸を使うんだ。父さんが教えてくれた呼吸を使うんだ。
มา แรนดอม ผมว่าถ้าซื้อตัวละครเพิ่มน่าจะได้ย่านคมแดงแมปย่านคนคมแดงมาด้วยนะ เอาไปเลยเปิดประเด็น เสาหลักเพลิงกับเสาหลักเสียง
まま攻めましょう。
เสียมาโซ่เตะยอดหน้าไม่ติดโอ้เฮือเฟล โอ้โหยังไงเสาหลักเพลิงมันก็ดูเท่เว้ย ฮือ ฮือต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ตาม เอาทำไมเราโดนแทนวะ เอาไปเลยเอาติดเฮือเฮือ เสาหลักมันก็จะสูสีอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องตกใจไปป้องกัน นี่แน่ โฮล่าโฮล่าไม่
動けますから。
ฮือข้าไม้ตายนี่แหละ
すごい。
ลาก่อน
攻めましょう。
เอากดไม้ตายซะงั้น ไหนเสาหลักเพลิงโดนไม้ตายของข้าไปแล้วเป็นยังไง ก็ปู้ยี่ปู้ยำเหมือนกัน ไง พี่นาฏ เป็นดอกไม้ไฟไปซะ เย่ ชอบท่าจบเลยโอ้เย่
2本目開始。
ป้องกัน อะไรอะไรครับ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยซุป ป่าระเบิดใส่ป้องกัน ป้องกันเหรอป้องกันเหรอ ลบ นี่แน่กลางอากาศก็ได้กลางอากาศก็ได้ มาคนเดียวดิอย่ามาสองคนดิเกาะแตก บีบคอแล้วขว้างทิ้ง นี่แน่ รัวรัวฟันต่อเนื่อง เสียงฟันที่กึกก้องอ้าวเอา ทันจิโร่ไฟมาเหรอ ไหน ว่ามาเฮ้ยซับ นี่อ๋อฮะอ๋อฮะ อะไร อ่อยให้นิดเดียวทำเป็นเหลิง พาไม้ตายต่อเนื่องไปอีก สี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิถ้าไม้ตายนี้มันก็2เลเวลเลยนี่หว่า เสียไป2เลเวลเลยไม่น่าเลย ใส่ต้องไปสู้กับคนหรือเปล่าวะ สู้กับบอทมันก็เลย ง่ายไปหน่อยป่ะ เข้ามาใกล้ๆรัวเสียงฟันอย่างต่อเนื่อง ทันจิโร่ขึ้นบนข้างบนไปซะ ตามลง
攻めましょう。
โอ้เคาน์เตอร์ได้เว้ย เคาน์เตอร์ ระเบิดก่อนเหรอ ระเบิดพลังก่อนเหรอเฮ้ยจุ๊บ เอาโดนจับ บ้า กระบวนท่าที่หนึ่ง มาเปิดประเด็นกระบวนท่าที่หนึ่งแล้ว เฮ้ยฟันได้ยังไงวะ เฮ้ย มาฟันได้ยังไงข้ากระบวนท่าที่หนึ่งแล้วข้าต้องเป็น คนเริ่มตี นี่อย่าเข้ามา นี่แน่โอ้โดนคนทันจิโร่มาช่วยว่ะลบ หมดปานหมด ปานหมด เอาตายเลยมาเถอะเอ้ย
そこまで。
เพลินดีว่ะ เพลินดีว่ะ
お前のような地味な奴が派手な俺にかなうわけがない。
อีกสักตาไหม เพลินดีว่ะอีกสักตาดีวะ สู้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เพลินดีนะ คนดูก็อาจจะดูผมแพร่มเนี่ย มีตัวละครเพิ่มพอเล่นไปสักพักแล้วรู้สึกอยากจะเล่นอยากจะซื้อตัวเพิ่มเลย เฮ้ยสนุกนะ
もう派手派手だ。
เพราะมันเป็นตัวใหม่ไปเลยสนุก <laughs> เพราะเป็นตัวใหม่เลยสนุก เอาใครมาดีสู้กับใครดี สู้กับใครดี สู้กับนี่ดีกว่าอสูร
玉代様との時間を邪魔するな。
สู้กับอสูร
なぜそうも声を荒げるの。
はい、玉代様。
ไหน มาดูสิสู้กับอสูรตัวนี้จะเป็นไง นี่ไง โอ้ เอา นี่ไงรีบไงรีบ เข้ามา ขัดขาดิครับพุ่งเข้ามาอย่างนี้ พุ่งเข้ามาอย่างนี้แล้วขัดขาเอ้าเข้ามาอีกเฮ้ยเจ้า หายตัวเก่งเอ้าบอกเอ้ยมันหยุดเราได้ไงวะ
その調子ですよ。
ไร้กาดไร้กาด
伝えますよ。
นี่แหละลูกน้องธรรมโยะ เดี๋ยวก่อน
調子ですよ。
มันไอ้นี่ไม่ได้เลยวะ ขึ้นไหม เอาไปต่อเนื่อง ต่อเนื่อง จบแล้วล่ะไอ้หนู นี่ไงมันจบแล้วล่ะ เป็นอสูรที่อ่อนแอ ข้าเป็นถึงเสาหลักจะมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าได้ยังไงฮะ เอาไปเลย ท่ามันเด็ดจริงๆเว้ย นี่ดูดิ แต่ละท่า ฝันต่อเนื่อง
力が溜まってきた。
กระบวนท่าที่5
油断してはダメです。
พุ่งชน ได้ข้าจะระเบิดพลังรูปแบบที่1
派手に全開だぜ。
รูปแบบที่1ไม่พอรูปแบบที่2
完成した。
เสียงโน้ตดนตรีข้าจะเรียงเสียงดนตรีใหม่นี่ได้รูปแบบที่2ไม่ใช่2หรอกก็1นี่แหละแต่ระเบิด2ทีไงจะเป็น นี่ไงฟันต่อเนื่องมันจะแรงกว่าปกติไอ้หนู หมดแล้วโหลดเร็ว ฟันต่อเนื่อง เสียงดังต่อเนื่อง ฟันที่กึกก้องอย่างต่อเนื่องเขาว่างั้นเขาว่างั้น เดี๋ยวก่อนปุ่มป้องกันมันแม่ง ยังไม่ชินยังไม่ชิน ปุ่มป้องกันนี่ป้องกัน แล้วก็เตะตัดขา โอ้โห ข้าจะจัดการเจ้าเองรูปแบบที่5กระบวนท่าที่4ฟันต่อเนื่อง กระบวนท่าที่5ฟัน ถ้าไม้ตาย หายตัวก็ไม่รอด เอาไปเลย สติงชอ พินาศยังมีสไตล์
派手を司る神、
ฉันเป็นเทพเจ้าแห่ง
祭りの神だ。
เทศกาล เทพเจ้า แห่งความชูชาติ
勝負はあり。そこまで。
ใช่ป่ะ อ่านทันป่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ
俺のド派手っぷりを思い知ったか。
จบแล้วครับทุกคนครับเอาละวันนี้ ผมก็คงต้องขอ ตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ